นี่คือพัดลม OSUKA นะครับทุกคน ตัวเนี้ยจะขนาด เก้า นิ้ว ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักเลยครับ เหมาะมากครับผมกับการออกไปแคมปิ้งไปตั้งแคมป์นอกสถานที่เนี่ย ตัวเนี้ยถือว่าสะดวกมากครับ เพราะว่าเขามีไฟ LED มาให้ด้วย ส่วนการเปิดปิดนะครับก็อยู่ตรงนี้เลย สามารถเพิ่ม volume ได้ด้วยนะ ปรับให้เบาหรือเพิ่มให้แรงก็ได้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับตัวที่ผมสั่งมาเนี่ยปรับความแรงสูงสุดจะใช้งานได้ถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ หรือปรับความแรงเบาสุดเนี่ยจะใช้งานได้ถึง แปด ชั่วโมงเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าให้ดีเนี่ยสำหรับสายแคมปิ้งเนี่ยผมแนะนำให้เลือกเป็น สอง ก้อนนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะ ถ้าเขาไม่มีแถมมาให้ก็ซื้อเพิ่มอีกนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะได้ไม่เสียเวลาไปชาร์จแบต เราสามารถสลับแบตใช้ได้นะครับ ตัวที่หมดเนี่ยเราก็ถอดไปชาร์จ มีไว้ก็ดีครับผมสำหรับสายแคมปิ้งนะ ถ้าสนใจพิกัดอยู่ตรงตะกร้า สามารถเลือกซื้อและเก็บปลายทางก็ได้นะครับ